ผมชื่อนนท์ครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนเงียบๆ ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ได้คิดอะไรไกล จนกระทั่งผมได้เจอผู้หญิงคนหนึ่ง คนที่ทำให้ผมอยากวางแผนชีวิตกับใครสักคนเป็นครั้งแรก เธอชื่อขวัญ ขวัญเป็นคนสดใส พูดเก่ง หัวเราะง่าย เธอชอบเข้าร้านขายของวินเทจมือสอง หาของแปลกๆกับบ้าน มักพูดเสมอว่าของทุกชิ้นมีเรื่องเล่า ผมไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่ผมชอบเวลาที่เธอเล่าเรื่องพวกนั้นมากกว่า จนกระทั่งถึงวันที่ผมขอเธอแต่งงาน เราแค่นั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็ก ๆ ที่เคยไปด้วยกันเสมอ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีเซอร์ไพรส์ ไม่มีคนแอบถ่าย มีแค่วงแหวนเงินเรียบๆกับคำถาม ที่ผมพูดออกไปด้วยน้ำเสียงเบาที่สุดในชีวิต ขวัญ อยากอยู่กับพี่ไปตลอดไหม เธอหัวเราะแล้วแกล้งถามว่า แล้วถ้าหนูตอบไม่ล่ะ ผมยิ้มแล้วพูดว่า พี่ก็จะถามใหม่ ทุกวันจนกว่าจะได้ยินคำว่าใช่ แล้วเธอก็พูดว่า ใช่ ง่ายๆ แค่นั้น แต่ผมไม่เคยลืมเลย เราวางแผนแต่งงานกันแบบเรียบง่าย ไม่ได้หรู ไม่ได้มีแขกมากมาย มีแค่ความตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตด้วยกัน เวลาก็ผ่านไป จนวันหนึ่ง ขวัญชวนผมไปร้านขายของวินเทจมือสองที่เธอชอบ ร้านนั้นเป็นห้องแถวไม้เก่าที่ย่านเก่าแก่ในเมือง เต็มไปด้วยกลิ่นของฝุ่น กระดาษเก่า และกลิ่นไม้เก่าที่ขวัญบอกว่าอบอุ่นเหมือนความทรงจำ ผนังร้านแขวนภาพขาวดำของคนแปลกหน้า โต๊ะวางตะเกียงแก้วเก่า โคมไฟสไตล์ยุโรปยุคเก่า และตุ๊กตาผ้าใบหน้าจางๆเรียงราย เสียงเพลงแจ๊สเบาๆจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่ากึกก้องอยู่มุมห้อง ขวัญเดินดูของทีละชิ้นอย่างตั้งใจ หยิบกรอบรูปสนิมเขรอะขึ้นมาเช็ดเบาๆ แล้วยิ้มให้กับลวดลายดอกไม้จางๆบนมุม จากนั้นเธอก็เดินลึกเข้าไปในมุมด้านในของร้านที่มีตู้ไม้เก่าสีถลอกตั้งอยู่ ทันทีที่เปิดตู้ เธอก็ชะงักไป ด้านในคือชุดเจ้าสาว แขวนอยู่บนไม้แขวนเก่าๆ ชุดนั้นดูเรียบง่าย สีซีดจางตามกาลเวลา แต่สะอาด และมีเสน่ห์เฉพาะตัว ขวัญจ้องมันอยู่นาน เหมือนมันกำลังพูดกับเธอ เธอหันกลับมามองผมเบาๆ แล้วพูดว่า